สวัสดีค่ะ วันนี้โบการเกษตรก็ อยู่หน้ากับกองเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าวันนี้เป็น วันที่ 10 เดือนสิงหาคมเวลาบ่าย 4 โมงเย็น โบได้ซื้อกางเกง 2 ตัว และเสื้อนะคะ มันไม่มีคล้ายเสื้อมักกะแหร่งนะคะ แต่มันไม่มีสีพื้นๆน่ะ ไม่รู้แม่จะชอบหรือเปล่านะคะ แต่ซื้อมาจำนวน 2 ตัวเหมือนกันนะคะ และจะเอาเงินเนี่ย 1,500 แอบไว้ด้วยนะคะ และปีนี้ได้ถ่ายวิดีโอ เซอร์ไพรส์แม่เก็บความทรงจำไว้นะคะ ว่าเราจะให้ของขวัญวันแม่ แล้วดูว่าคุณแม่ จะรู้สึกอย่างไรนะคะ ไปดูแม่กันนะคะ แล้วแม่ ดูว่าแม่เจอเงินแล้วแม่จะเป็นยังไงนะคะและแม่เจอเสื้อแบบนี้แม่จะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะคะ ไปกับโบนะคะ เอา ของไป สวัสดีวันแม่กับโบกันค่ะ แล้วโบก็จะใส่ถุงไปแบบนี้นะคะถุงพลาสติก เดี๋ยวให้แม่ เปิดเอาเองนะคะว่าแม่จะ รู้สึกแบบไหน แม่ เมียระบองมาออย
ฮะ
เมียระบองมาออย
มาโอน
มือมา มือมา
โอ้ คอเจอเลย
เจริญโอ้ยปีตู
ฮะ
แม่ว่ากางเกงเยอะจัง มีแค่2 ตัว ปีตูน่ะเอง อู้เคยโอ้ยหนู <laughs> เคยโอ้ยหนูอู้ยิ้มเลยเคยโอ้ยหนู อะ เคยโอ้ย
ต่างเลย
สตางค์ โอ้ยแม่เธอโอ้ยนี่ นั่นน่ะ
โอ้ยตัว
แม่ว่าให้ทำไม
ฮะ
สวัสดีวันแม่
วันแม่บอกมัน
วันแม่ <laughs> วันแม่ คานติดปีไงแม่ไงในวันที่ 10พอยฮะน่ะ วันที่ 10ไงในวันที่ 10พรุ่งนี้ 11ในเกิด 12วันแม่ยิงอ้อยมุน ยิงอ้อยแม่มุนนะ เอาละอ้อน่ะ
นี่โอ้ยใจ
<laughs> บอกแล้วว่าแม่จะต้อง เอ้ยเสื้ออะไรแบบนี้มันสีสัน เดี๋ยวจะค้นอีกนะคะ
นี่จะได้เอาไง
เอา
เอาอีกแก
ฮะ
เปลี่ยนไปอ่ะ
แม่เปียโตแม่ก็ชอบบอกแล้วค่ะว่าแม่จะไม่ชอบสีสันฉูดฉาดนะคะแต่บอกว่าลองใส่แล้วแม่จะชอบมีแต่เจี๊ยนะแม่นี่ มีแต่เจี๊ย แม่ต้องจับมือมา แม่เปียแม่ชอบเทศมีแต่เจี๊ย
ไม่เปียไม่เปีย
โอ้แม่จะถอดนะคะแม่จะถอดเดี๋ยว ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ สวยเลย นี่แม่ชอบ ชอบอ่ะน้อยเปียโตเบีย อันนี้ เปียโตเบียตเจี๊ยแม่ เปียตอาร์เดตึกกับมันมูด <laughs> แม่ไม่อาบน้ำนะคะ <laughs> บอกว่าใส่แต่เสื้อผ้าเดิมน้ำก็ไม่อาบนะคะประหยัด
ทางตึกไงเนี่ย
วันนี้จะอาบน้ำใส่เสื้อผ้าใหม่มุดตึกเลยไปเอาเขาเอาทำไมชอบอ่ะคอชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
ชอบ
โอ้ชอบค่ะกางเกงชอบเพราะว่าสีมันไม่ฉูดฉาดอู้ละอลัง สวยมากแม่สวยมากนี่หนังได้นี่ชอบอ่ะกับมือชอบไหมมือชอบไหม นานาชอบที่สุดชอบนาชอบคอชอบเอาหรือชอบหนังใด
ชอบไหน
ชอบอะไรที่สุดคะชอบในมือมากที่สุดนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างแม่กับลูกในวันแม่นะคะ โอ้แม่ตดด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์ ใคร ใหม่รบกวนติดตามกดติดตามด้วยนะคะแล้วอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆหรือโบจะพัฒนาคลิปให้ดีๆพยายามให้ดีๆต่อไปนะคะ และก็
อันนี้บอกที่ตู้ดูเลย
สุขสันต์วันแม่นะคะ ใครยังไม่บอกรักแม่ก็บอกรักแม่เลยนะคะเดี๋ยวโบจะบอกรักแม่ก่อน แม่ยิกสไลเนอร์
ฮะ
ยิกสไลเนอร์ <laughs> แม่ bye bye แม่ bye bye แม่ไม่รู้เรื่องนะคะว่าอยู่ในวิดีโอ bye bye ค่ะ